สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมเห็นว่าตรงนี้มันโล่งอยู่ ผมจะมาทำเป็นตัวของตู้ RedBEE แต่ว่า RedBEE เราเนี่ยมันจะไม่เหมือนเจ้าอื่น เพราะเจ้าอื่นเขาจะใช้น้ำ RO ผมใช้น้ำประปาเลย จะลองทดลองดูว่ามันจะรอดไหม แล้วก็น้ำประปาบ้านผมเนี่ยมันจะมีบ่อพักอยู่ ซึ่งมันจะพักแล้วก็มีบ่อกรองด้วยเป็นกรองคาร์บอน คิดว่าน่าจะพอเลี้ยงกุ้ง RedBEE ได้ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1รอบ ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์ในวันศุกร์ ตอนเย็น เดี๋ยวผมมาเริ่มตั้งตู้กันเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์เล็กน้อยครับ จากเมื่อกี้นะ ตรงนี้มันจะโล่งๆใช่ไหมผมเอาชั้นเนี้ยมาวาง ซึ่งชั้นเนี้ย ผมคิดว่าเพื่อนๆลองหาพวกเก้าอี้พวกโต๊ะอะไรก็ได้มาวางนะ ส่วนตู้ที่ผมเลือกจะเป็นตู้ตัวนี้ครับนี่ ไซส์30 x 30 x 35นะ ตู้มันจะทรงสูงนิดนึง แล้วก็ดินที่ผมใช้จะเป็นดินซากุระนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบคทีเรียไม่ใช่แบคทีเรียแร่ธาตุซื้อมาไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้ใช้ฮะ เอาออกไปก่อน แล้วก็จะมี ซูเปอร์ไบโอกรีนนะครับ แล้วก็ซูเปอร์ไบโอโกรอันนี้ผมจะมาลองพื้นนะ แล้วก็อันนี้ผมจะเอาไปลองหน้าดินด้วย แล้วก็เดี๋ยวใส่ตอนเติมน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็กรองครับ ใช้เป็นตัวของ XP09 นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหมนะฮะ เดี๋ยวรอชมกัน ลืมนะครับ อันนี้เป็นไฟนะ ไฟที่ผมใช้ในตู้นะ ก็จะเป็นไฟรุ่นนี้เลย ครับ แล้วต่อไปครับ จะใช้แบกตัวนี้นะ เป็นตัวรองพื้นนะครับ ปริมาณเนี่ยผมก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เดี๋ยวลอง ใส่ดูครับ ให้มันทั่วๆพื้นตู้ โอเคครับ จะได้เห็นกันชัดๆเฮ้ยผมโรยไปแล้ว1ช้อนนะ ผมลงดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตัดก่อน ตัดนิดเดียวพอแล้วผมจะเทดิน คิดว่าน่าจะเกือบหมดถุงนะครับ คิดว่าน่าจะพอได้แล้วนะ เพราะว่าเนี่ยดินหนาขึ้นมาประมาณเกือบ2 นิ้วนะครับ ถ้าต่อไปผมจะใส่ตัวนี้นะผมจะลองไว้ที่หน้าดินนะครับแล้วเดี๋ยวเติมน้ำขึ้นมาอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมก็จะเติมอีกรอบนึง นะ
ผมจะเติมแค่ช้อนเดียวพอครับเพราะว่า
โอเคนะตอนนี้ผมกำลังเติมน้ำลงไปในระบบนะน้ำที่ผมเติมเนี่ยจะเป็นน้ำดื่มก่อนเพราะว่า มันมีพอดีนี่น้ำดื่มคนนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าซื้อยกถังเลยเท่าไหร่แต่เนี่ยผมซื้อมาถังละ30 บาท ถังเท่านี้แต่ว่าเอาถังเก่าไปแลกคืนนะครับผมคิดว่าบ้านหลายๆบ้านน่าจะมีนะถังแบบเนี้ย อันนี้ผมขออนุญาต โกงนิดนึงใช้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเติมน้ำมาเต็มแล้วนะแล้วผมอะ เดี๋ยวนะฮะ คือเนี่ย กองตรงนี้ครับเราต้องเติมน้ำไปด้วยนะถ้าไม่เติมอ่ะแล้วพอเราเสียบปลั๊กอ่ะตัวปั๊มอ่ะมันจะทำงานหนักเกินครับเดี๋ยวปั๊มไหม้อันนี้ผมเติมน้ำไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเหลือแค่เสียบปลั๊ก เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กแป๊บนึง นี่ครับนี่แล้วปั๊มก็จะดูดน้ำขึ้นมา แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เหลืออีกอันนึงก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อตะแกรงกันลูกกุ้งมานะแต่เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์ค่อยไปซื้อก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวระหว่างรอปั๊มนะครับผมจะเติมตัว ซูเปอร์ไบโอกรีนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอาจจะเติมไปสัก2 ช้อน ตอนนี้ผมไม่ทราบเลยนะว่า TDS มันเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่มีเครื่องวัดนะครับ แต่ คิดว่าน่าจะพอรอดอยู่เพราะว่าน้ำ20 ลิตรเมื่อกี้ผมเติมไปมันไม่พอนะเพราะอันนี้มัน30 ลิตรผมก็เลยใช้น้ำประปาที่บ้านเนี่ยเติมไปด้วยอีก10 ลิตรนะครับก็คิดว่าน่าจะพอ รอด หวังว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะรันน้ำแบบนี้ไปอีก2 อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ผมใส่ไปประมาณ2 ช้อนครึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละช้อนผมไม่ได้เติมเต็มนะ นี่นะครับมันก็จะตุดลงมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาพวกหินพามิดมาใส่ที่หลังกรองเพิ่มด้วยนะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าใหม่นิดนึงนะครับพอดีว่าในคลิปเนี่ยผมพูดไม่รู้เรื่องนะอันนี้ก็คือเป็นเอซูฝาทองนะครับ ใครมีก็ใส่ก็ดีครับไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับใส่เพื่อช่วยให้กรีนวอลขึ้นเร็วขึ้นผมจะใส่แค่ฝาในฝาเดียวนะครับประมาณ5มิลลิลิตร นะแล้วก็ไฟนะครับผมจะเปิดอยู่ประมาณ12ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ timer ตั้งเอาเปิดตั้งแต่6โมงจนถึง6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะครับแล้วก็ตู้นี้นะครับเป็นตู้กุ้ง RedBEE ตู้แรกเลยที่ผมได้ตั้งนะครับก็เลยคิด แบบอยากทดลองอะไรนิดๆหน่อยๆก็คืออยากลองไม่ใช้น้ำ RO ครับใช้น้ำประปาแล้วก็อาจจะมีใช้น้ำดื่มช่วยเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็อยากได้ตู้ที่มันเงียบมากๆครับก็เลยเลือกใช้เป็นกองแขวนเท่าที่ใช้มารู้สึกว่ามันเงียบอยู่นะไม่รู้สึกถึงมีเสียงอะไรเลยนะครับเสียงมอเตอร์ก็เบามาก แล้วก็ ผมเป็นมือใหม่มากๆนะครับ ก็อยากให้พี่ๆที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงกุ้งนะครับ มาแชร์ความรู้กันสักเล็กน้อยในใต้คอมเมนต์ นะครับเผื่อให้พี่ๆท่านอื่นเนี่ยได้ มาดูแล้วก็อ๋อโอเค ตู้เขาตั้งกันประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ให้ท่านอื่นที่อยากจะลองตั้งตู้กุ้งนะครับ ได้มีความรู้ที่ถูกต้องเข้าไปบ้างนะ ผมพูดตรงๆว่าผมอะความรู้ไม่ได้ถูกอะไรเลยเท่าไหร่เลย คือก็ลองดูที่คิดว่าน่าจะทำได้น่าจะรอดอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ในการทำตู้ไม้น้ำอยู่บ้าง เล็กน้อย หวังว่าตู้นี้จะรอดนะครับ แล้วก็จะไม่มีลูกกุ้งร่วงหรือว่ากุ้งตัวอื่นร่วงนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันอีกดูที่ว่า Green Wall ขึ้นหรือยังนะครับ